บวชโลดแม่ใหญ่เพิ่นสิมาซอยกองบุญนำอยู่นี่
บาดเน โอ้ยน้อแม่จักกะท้องมาหน่อยก่อยพาเทแถลงกล่าว แม่ แม่เจ็ดกะสันโออาวฟังคำจาที่แม่ตานสำกินหวานบ่มอนคอง แม่เอ้ยแม่ลูกนี่บ่อยากขอการออกบวชเป็นสวงดำลงตามพระวินัยอยากกระใจตั้งหลายด้านเนี่ย โลกกันวันต้องเป็นพราม บำเพ็ญธรรม โอ้ยมาหยุดย้อนดอกแม่ โอ้ยน้อแม่การยืนเดินนั่งนอนเดินสั่งหมอนอยู่บ่ว่างได้เปลี่ยนสั่งอยู่บ่เศร้า เนี่ยเบียดก้อนบวชดีทุกเศร้าหอดย้ำคำกระสุขใจ แม่เอ้ยแม่ความมุ่งหมายของมันดาลูกก็ยินยอมด้วย แนวขันบวยกระโปวางวางเกินกายน้องปาก น้อแม่น้อตัวเป็นคนตกลงนำมาเคยกายไว้แม่นแสนโวกะควายบาย แม่เอ๋ยแม่ลูกนี่บ่หวังเริ่มกินกลางอันปลานางที่เนื้ออ่อนบุญบ่สมน้ำไตตอนกินบ่เมาก็เพิ่นพองแสนสิยองกะบ่ แม่เอ้ยแม่เจ้าอย่าว่าลูกเด้อบ่ถือทานนคุณคุณ เป็นน้ำบุญสมพระในบทของโลกคงแย้ม แม่เสียตีและลงเสียงจากแสน โอ้ยน้อแม่จนเป็นแผลแล้วทาเกลือ ลูกเบ้าลูกบ่เข่าของต้มห่มผ้าเหลือง หนึ่งแล้วว่าท่านศาสตร์เอียงโลบก็หลอกจักตานหนึ่ง พวกที่จานเกิดมาบ้านในหลายแต่เขาใส่เนือง ทำแนวใดบ่สมเรื่อง เด็ดของเมืองเขาไปแสง ว่าบวชมาพอแห้งยังพากันดวงลำประทำคอที่เพิ่นสอน ขั้นแม่นใจบ่ได้ย้อนพวกหัวร้อนกนินทางปรารถนาสมาทานพวกเด็กจานต้องยัน ไว้ บวชไปโดนคนเขาใส่ทำไปในตำนาที การทำบุญประเพณีเป็นพิธีตั้งใหญ่หน่อย ขอ ถ้าใส่ตั้งแต่จาน หนึ่ง แม่เอ้ยแม่ลูกนี่ขอกัดขานแนวเพราะมันอย่าจองจำต่อแม่เอ้ยหนึ่งฟังมาขอทาน อีบวชสงลูกขอไว้หนึ่งเนี่ยมองใจอย่ามาปอง ให้ถือของ เจ้าอย่าวาง แม่เอ้ยแม่การบำเพ็ญภาวนา หนึ่งนั่งปวดขาเป็นทุกย้อนโอ้ยแรงเศร้าได้จม หนึ่ง รับรองหนีบ่พ้นการเกิดแก่เก็บตาย ปานิพานยังแสนไกลกว่าสิเดินไปพร้อมหนึ่ง ตีนตั้งต่อ จนเป็นพาม ยาจองจำ วิ่ง แดน โอ้ยน้อแม่กับปอมแง่สิเลือนแดนนี่ลงไปโยน้ำมาใส่แค่ดอก ไทยหาปอตื่นสร้างสิมังมุนบ่มี เหลือ พิมมาเสียนกับเสือดอกคาคนคนละด้าน เอง ปลอด สงสารลูกใจลางเอาบนตาน้อง บวชแทน ก่อน แม่เอ้ยแม่ลูกคนไปขอปัดพรให้บวชเรียนโลกบ่เอามันดาเจ้า หนึ่ง ให้แต่งตามแล้วล่ะนะ เอแม่ โอ้ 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 นาโอ้ยนอนนอน แม่เอ้ย
จังไดล่ะท้องตัดสินใจไป
การบวชเรียนลูกเลยตั้งหักบ่พร้อมอย่ามากอมให้ตามใจท่อแม่ การแต่งงานกันยังไข่ลูกมอนใจเป็นไข่แป้งเอามาเล่นกันยังได้ตกลงใจลูกว่าว่า ลูกที่ขอทนทำนา มันขยันบ่ขานบุญตาอายให้บวชแทนก็ระดอกแม่คอยบ่บวชได้ปีนี้แม่คอยสิเอาเมีย